การ และคุณโยมโมทนาบัวใหญ่ขอโมทนากับคุณโยมอุบลวัน น้อยเกตขอโมทนากับคุณโยมพัน
หมุ น
มังสลับขอโมทนากับคุณโยมตา
สามครั้ง เลยเนาะ วันนี้แม่ขาวมาเปิดประตูบุญตอนเช้าๆลั่นฆ้องสามครั้ง
น้อย ขอโมทนากับคุณโยม สอนขอ โมทนากับแม่ไข่
ละครั้งอีกสามครั้งนะแม่นะ
โยม พรบัวพัฒรา
จะได้แจ้งไปทั่วฟ้าโลกาให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สถิตในลานบุญแห่งนี้
โมทนากับคุณโยม ประทับ
ท่านจะได้เสด็จมาประทับ
ขอโมทนากับคุณโยมอภิชาแก้วจันทร์
ได้เสด็จมาเป็นพยานในการสร้างบุญของเราเลยทีเดียว
ขอโมทนา ไพศาลขอโมทนาคุณโยมแม่ตึก
นี่นะเป็นอนัสัญญาณเนาะ
แก้วแพ โยมแม่ตึก
เป็นอนัสัญญาณให้กับองค์เทพเทวา
แก้ว ขอโมทนากับคุณ มาลี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
วรมาลีขอโมทนา
ที่สถิตอยู่ในลานบุญ watbankhom แห่งนี
โยมแม่
้ ท่านจะได้เสด็จมา
ขอโมทนากับคุณโยม
กำลังขยายที่ดิน
คุณโยมแม่
ในวัดอีก 8 ไร่เลยทีเดียวเจ้าค่ะ
จัน แก้วเกตขอโมทนา แม่คุณโยม แอ๋ว
อีก8ไร่เลยทีเดียวเป็นจำนวนเงินถึง12 ล้านบาท
เอี่ยมขอโมทนา โยมสำราญ
ก็หวังว่าพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่กำลังเดินทางเข้ามาในลานบุญแห่งนี้
ขอโมทนากับคุณโยมเสถียร น้อยเกตขอโมทนากับคุณโยม
มาช่วยกันเนาะมาช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดิน
จรัญแก้วเกต ขอโมทนากับคุณโยมรองทองสิริ
ที่ดินนี้ เมื่อท่านมีความประสงค์จะทำ